เอาก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม ผู้ติดตาม TikTok นะครับ ก็ง่ายๆเองนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ หากเพื่อนๆไม่ต้องการ search หาก็นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด Enter นะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แต่หากไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้โดยตรงผ่าน Gmail ได้เลยนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์ก็จะมี บริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางรายการก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์ที่แสดงอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่ง ทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการปั๊มผู้ติดตามกันบ้างนะครับของ TikTok นะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับเพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นั้นก็ง่ายมากนะครับ ให้เราไปที่ TikTok นะครับ หน้าโปรไฟล์หน้าแรกนะครับทำการกัดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณ สิบบาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับว่าแสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์เขาก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับหากเพื่อนๆนะครับ ที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วหรือต้องการดูย้อนหลังนะครับได้นะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตาค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไป ก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นมาแล้วนะครับ จาก สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ต้องการเพิ่มผู้ติดตามให้สำหรับช่องของคุณนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ